สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับในแอป ไลน์ เรานี่เองครับที่เราใช้งานอยู่ประจำนะครับผมก็อันดับแรก คือเอ่อต้องพูดก่อนว่าทุกคนเคยเจอปัญหาไหมครับว่าเราต้องการทักเพื่อน หรือว่าทักใครก็แล้วแต่แต่เราหายากมากเพราะว่าในหน้า ไลน์ อะที่เป็นหน้าแชทอะมันค่อนข้างเยอะถูกไหมครับอ่าเราเลื่อนหาลำบากมากเลยเรากว่าจะเจอเพื่อนกว่าจะเจอกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่านั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคนี้นะครับผมก็คือเข้าไปที่ ไลน์ ครับ เมื่อเข้ามาที่ ไลน์ แล้วเรามาดูหน้าแชทของเรานะครับซึ่งมันเยอะมากครับทุกคน คือมันจะหาเพื่อนหาอะไรมันค่อนข้างที่จะยากนะครับอ่าผมมีเทคนิคนะครับก็คือ เราไปที่หน้าหลักครับแล้วเข้าไปที่ Setting ครับผม แล้วเลื่อนลงมาครับจะเจอคำว่า ไลน์ Lab นะครับผมกดเข้าไปที่ ไลน์ Lab เลยครับ แล้วกดคำว่า Chat Folder ติ๊กถูกนะครับติ๊กเปิดนะครับผมอ่าแล้วปิดออกครับผม อ่าแล้วทีนี้เราลองมาดูหน้าแชทของเรานะครับนี่ครับผมทุกคนอยู่ข้างบนเลยครับ เห็นไหมครับมันจะง่ายขึ้นนะครับมันจะมี เอ่อกลุ่มที่แบ่งแยกมาให้เราเราเราจะได้สะดวกนะครับผมก็คือกดไปที่เพื่อน กลุ่มบัญชีทางการ Open Chat คือเราก็จะหาได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นครับผม โอเคครับแล้วถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับขอบคุณครับ